ยินดีสนั่นวงการนักแสดงสาวชื่อดังโดนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวอีกคนแล้วจ้าสำหรับนางร้ายอย่างมะปรางวิรากานต์หลังจากเปิดตัวรูปแรกแฟนหนุ่มไปเมื่อปีที่แล้วและคบหาดูใจกันมาจนถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วโดยล่าสุดแฟนหนุ่มนอกวงการของสาวมะปรางก็ได้คุกเข่าขอมะปรางแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยมะปรางเพิ่งจะโพสต์ภาพโมเมนต์สุดประทับใจในขณะที่แฟนหนุ่มกำลังคุกเข่าจะสวมแหวนให้ที่นิ้วมือของมะปรางและยังมีภาพที่มีพ่อแม่คนในครอบครัวที่ช่วยถือป้ายขอแต่งงานด้วยน่ารักมากจริงๆกับโมเมนต์นี้โดยมะปรางได้เผยภาพบรรยากาศและน้ำตาแห่งความสุขลงโซเชียลโดยได้ระบุว่าหนูรู้ว่าพี่ตั้งใจมากๆใส่ใจทุกรายละเอียดจำว่าหนูชอบอะไรอยากได้อะไรขอบคุณทุกสิ่งที่พี่ทำให้หนูดีใจและมีความสุขมากๆเลยหนูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณทีมงานคุณภาพทุกท่านที่ช่วยนะคะทั้งพ่อแม่คุณยายเพื่อนๆตัวแสบทุกท่านเพิ่งรู้เตรียมงานกันหลายครั้งมากๆทีมงานใหญ่มากโดยใต้โพสต์ก็มีเพื่อนดาราเข้ามาแสดงความยินดีกันมากมายกับสาวมะปรางว่าที่เจ้าสาวคนต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ